สลามมาเลกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาทำ ผักทอดนะคะ จิ้มกับน้ำแจ่วของเรานะคะ วัตถุดิบแม่ย่าก็เอามาทำก็มีนะคะ มีแครอท กับ มะเขือม่วงนะคะ เดี๋ยววิธีทำแม่ย่าจะบอกให้นะคะ ตอนนี้แม่ย่า ลัดขั้นตอนนะคะ แม่ย่าเอาไปทอดแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ย่าจะบอกให้นะคะ ค่ะของเรา ทอดกำลังจะสุกแล้วนะคะ ส่วนผสมของเราก็คือมีแครอทนะคะ แครอท หั่นเป็นชิ้นยาวๆนะคะ แล้วก็ กับ มะเขือม่วงนี่ก็เหมือนกันนะคะ เราก็หั่นชิ้นบางๆนะคะ แล้วแม่ย่าก็จะมีแป้งนะคะ แป้งข้าวสาลีนะคะ2ช้อนโต๊ะ เกลือป่น ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสที่เราต้องการนะคะ รูปลักษณะก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ก็คือแม่ย่าลัดขั้นตอนนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือผักของเราเนาะ เสร็จแล้วน้ำจิ้มของเราก็จะมีนะคะ มีน้ำแจ่ว แล้วก็ น้ำแจ่วของเราก็เนาะ ก็รู้กันเนาะ แซ่บ เปรี้ยวหวานเค็มมันนะคะ มีพริกป่น มีหัวหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็แตงกวา แล้วก็มีน้ำแจ่วของเราอีกอันหนึ่งก็คือ น้ำพริกสามรสนะคะ นี่ค่ะ เปรี้ยวหวานนะคะ เสร็จแล้วถ้าเรา แล้วก็ไข่2ฟองนะคะ ไข่2ฟอง ซอย ให้หั่นเป็นชิ้นบางๆ ก็มีแครอทนะคะ แล้วก็มีมะเขือยาว มะเขือม่วงเรานะคะ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา แป้งข้าวสาลี2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสที่เราต้องการนะคะ แล้วก็พริกไทย แล้วก็ ไข่2ฟองนะคะ ตีให้เข้าให้ไข่เข้ากันแล้วเราก็เอาส่วนผสมทุกอย่างนะคะผสมลงไปนะคะ แล้วเราก็เอามาทอดนะคะตั้งน้ำมันนะคะตั้งน้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ น้ำมันเราใช้แบบ น้ำมันนะคะคลุกคลิกนะคะประมาณ3หรือ4ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ รูปลักษณะก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะนี่ก็คือน้ำแจ่วของเรานะคะน้ำแจ่วเผ็ดๆของเรา นะคะแต่อันนี้ก็คือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานของเราเนาะซื้อแบบสำเร็จรูปมานะคะ นี่ค่ะง่ายๆลองไปทำดูนะคะ ใช้อย่างละ นี่แม่ย่าใช้หัวหนึ่งนะคะใช้ลูกหนึ่ง แล้วก็แม่ย่าก็ใช้ไอ้นี่2หรือ3นะ3หัวเล็กๆนะคะ ลองไปทำดูนะคะอร่อยค่ะ ดีกับสุขภาพของเราด้วยนะคะ เนี่ยแม่ย่าทำกินตลอดค่ะ กรอบมันนะคะอร่อยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยสึก นะคะนี่ค่ะ เราสามารถใช้มันใช้เผือกนะคะใช้กล้วยนะคะทำได้นะคะลองไปทำดู ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมแม่ย่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ